เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตซอยเก้าคุณผู้ชมมาวันนี้เมื่อวาน Jili ปิดนะก็เลยจัดเกมค่ายอื่นไปซะเลยนะ <laughs> มาคุณผู้ชม มาจัดกันนะคุณผู้ชมเทอร์โบเลยปะล่ะนะ bet สิบบาทครับนะคุณผู้ชมก่อนเริ่มเกมเนี่ยเออแต่เริ่มไปแล้วว่ะ <laughs> ฝากกลุ่มไว้หน่อยนะ กลุ่ม Telegram นะ add ไลน์มาก่อนนะคุณผู้ชมแล้วจะมีลิงก์ ให้เข้ากลุ่ม Telegram นะเป็นกลุ่ม Bonus Time นะคุณผู้ชมสามารถเข้าพูดคุยกันได้ด้วยนะคุณผู้ชมมีทั้ง Bonus Time แล้วก็พูดคุยกันนะคุณผู้ชมเข้ามานะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเอาไว้ถึงห้าสิบคนนะคุณผู้ชม นะเข้ากันมาเยอะช่วยไลค์ช่วยแชร์หน่อย <laughs> มานะเริ่มเกมไปบ่อยแล้วนะแต่พูดไม่หยุด <laughs> มาคุณผู้ชมพากเกมดีกว่าเอ้ยคุณผู้ชมโกซุนเชอร์มาว่ะโคตรมาคุณผู้ชมดูดิโอ้โห แตกเข้าไปนะร้อยแปดสิบว่ะนะ โอ้โหท่านเป่าก็หาไกลเหลือเกินนะ คุณผู้ชมไปต่อเออโกซุนเชอร์โกซุนเชอร์อย่างมาว่ะวันนี้คุณผู้ชมเอาว่ะนะหมวกหมาอุ้ยแตกรัวๆคุณผู้ชมนะโอ้โหสุดจัดประหลัดบอก <laughs> มา เออมาดินะ ยังไงโอ้โหดาบผ่าโคตรผ่าโอ้โหไปดิเก็บตาปั๊มไปดินะ โอ้โหเก็บเครื่องปั๊มไปดินะคุณผู้ชมวันนี้ พันสองหลอมๆว่ะนะถึงแน่นอนคุณผู้ชมพันสองอะนะมา เข้าปะล่ะนะ เข้าปะล่ะเออเข้าว่ะคุณผู้ชมเอาว่ะโอ้โห วันนี้อย่างมาโอ้โห <laughs> สี่อันห้าอันปะล่ะห้าอันปะล่ะโอ้โหแม่ ถ้าห้าอันมีเฮนะคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมโอ้โหแตกง่ายแตกดายดาบก็ผ่าง่ายผ่าดายเหลือเกินนะช้าๆได้ไหม โอ้โหเดี๋ยว เล่นไปหลายทีแล้วพี่ นะว่าไงท่านเปามาเปล่าเร็วๆเลยกันนะ โอ้โหมาคุณผู้ชมแล้ววายมาโกงจุนเชอร์มาคุณผู้ชมอย่างเอานะโอ้โหตะปั๊มมาโอ้โหเปลี่ยนเข้าไปอีกนะ big win ไปดิโอ้โหคุณผู้ชมจังหวะนี้ถ้าดาบมาอีกอันนึงคือแจ่มมากนะคุณผู้ชม เออจัดไปคูณสามว่ะนะ โอ้โหสองร้อยสิบคูณสามไปโอ้โห หกร้อยสามสิบโอ้ my god คุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมขออภัยที่มาไวไปไวได้ปะล่ะนะ bet บาทเล่นๆป่ะนะ bet บาทเล่นๆป่ะนะคุณผู้ชม อุ้ยเดี๋ยว เลยว่ะโอ้โหคุณผู้ชมโอ้ยังแตกต่อว่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเราได้เป้าแล้วไงนะคุณผู้ชมพอละนะคุณผู้ชมโอ้โหกำไร เข้าเป้าเร็วมากหกร้อยแปดสิบ นะกำไรวันนี้คุณผู้ชมมาแปดร้อยแต่กลับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ กำไรหกร้อยแปดสิบเร็วมากแตกง่ายมากคุณผู้ชมโอ้โหช่วง bonus time มันเป็นอย่างนี้แหละนะคุณผู้ชม <laughs> ของจริงนะคุณผู้ชมแต่ไม่ได้การันตีนะอย่าคาดหวังเยอะนะ bonus time แต่ว่ามันช่วยให้แตกง่ายขึ้นเท่านั้นเองคุณผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่ครับนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะเจอกันใหม่ bye